แต่ยังไงมันก็บ้านเขาอะแก เมื่อเจ้าของมาทวง เราก็ต้องคืนเขาปะวะ sansernนักข่าวมือถือ เมื่อซันหลานอากูบ้านเจ้าของตัวจริง มาพร้อมโฉนดทนายความ และช่างตัดกุญแจ หอบหมอนมานอนที่บ้านตัวเอง อนาคตเผยอาจขายทิ้ง ขายทิ้งอ่ะมันก็ดีเหมือนกัน เพราะคู่กรณีรู้ทุกซอกทุกมุมของในบ้านแล้ว อันนี้สมมุตินะ เกิดเขาไปวางกล้องแอบถ่าย เกิดไปวางคุณไสยไว้ที่ใดที่หนึ่งของบ้าน หรือคู่กรณีบุกรุกเข้าบ้านงี้ เจ้าของบ้านตัวจริงประสาทแดกอะบอกตรง แล้วที่เคยดูรายการมา ตอนนั้นคนชื่อนุบอกว่าจะซื้อ แต่แต่แต่ติดต่อเจ้าของไม่ได้ เนี่ยเขามาแล้วไงก็มาซื้อสิครับ ต่อเติมบ้านเขาไว้เยอะไม่ใช่หรือ หอบเงินมาเลย ห่างกันไม่กี่ก้าวเอง เจ้าของเขาก็พร้อมขายมาก เห็นไหมเขามาอยู่เพื่อแสดงตัวแล้ว แล้วฟังไว้เลยนะไก่ทอด ถ้าย้ายออกแล้ว คุณแสดงถึงเจตนาที่ละทิ้งการครอบครองปรปักษ์ทำให้หมดสิทธิ์ในการใช้กฎหมายข้อนี้แล้ว sansernนักข่าวมือถือ